ครับนี่คือเราจะตัดต่อสปอตหาเสียงนะครับของคุณโสภิตาโยคะสิงห์ครับหรือว่าแดงครับผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแกหมู่สี่ครับตอนนี้เราได้อัดเสียงเข้าไปแล้วนะครับแต่ระบบเสียงนี้ ยังยังไม่ได้นะครับเราต้องปรับเสียงก่อนแล้วตัดต่อนะครับคำที่พูดผิดครับเดี๋ยวให้ท่านได้ฟังในระบบว่าเป็นไงบ้างครับ นี้ก็จะเล่นไปครับเราก็จะตัดตรงต้นออก
กราบเรียนพี่น้องชาวหนองแกที่เคารพ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแกหมู่สี่
นี่คือเสียงที่อัดไว้แล้วครับ
โสภิตาโยคสิงห์หรือแดงเย็บผ้า
เราก็จะปรับใส่
ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเบอร์หนึ่ง
แบบนี้ครับอันนี้คือคลิกเมาส์ครับ
โสภิตาโยคสิงห์
เราจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไป
เบอร์หนึ่ง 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 ขออาสารับใช้พี่น้องชาวหนองแก สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่ครับ
เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
เราอยากให้เสียงออกมาในรูปแบบไหน
เลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแก่หมู่สี่โปรดไว้วาง
เราก็จะปรับเสียงนะครับ นะครับสมมติให้ท่านได้ดูว่าเราจะ ให้ระบบเสียงออกมาเราก็จะปรับเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับปรับเอฟเฟกต์เข้าไปเสียงมันจะ นุ่มขึ้นหรือว่าจะเสียงใสขึ้นหรือจะปรับยังไงขึ้นอยู่กับเรานี่คือวิธีการตัดต่อการทำสปอตหาเสียงครับท่านใดที่ ลงสมัครการเมืองนะครับรับสมัครการทางการเมืองครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ว่าที่นายกว่าที่สทหรือว่าว่าที่อบตนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่ที่สมัครอยากจะให้ทีมงานดุษฎีนะครับรับทำสปอตหาเสียงก็ติดต่อมาได้ครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับหรือว่าติดต่อทางห้องบันทึกเสียงดุษฎีโปรโมชั่นกับดุษฎีนะครับติดต่อมาได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ครับนี่คือท่านได้ดูตัวอย่างในการตัดต่อ คลิปเสียงนะครับหรือว่าเสียงสปอตหาเสียงครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเต็มๆก่อน เนาะนะครับฟังเสียงเต็มแล้วก็จะตัดต่อครับ
กราบเรียนพี่น้องชาวหนองแกที่เคารพ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแก่หมู่สี่ โสภิตาโยคสิงห์หรือแดงเย็บผ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเบอร์หนึ่ง โสภิตาโยคสิงห์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ขออาสารับใช้พี่น้องชาวหนองแก่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เลือกผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแก่หมู่สี่โปรดไว้วางใจโสภิตาโยคสิงห์หรือแดงเย็บผ้าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแก
ครับนั่นคือ อ่าตอนนี้ยังไม่ตัดต่อครับให้ท่านได้ฟังเสียงเนาะนะครับเดี๋ยวไปตัดช่วงช่วงนี้นะครับที่เราไม่ถูกใจแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับเราไปใส่กรรไกรก่อนนะตรงนี้นะครับท่านเห็นไหมครับถ้าเราตัดต่อเราก็ใส่ลูกกรรไกรครับ เราจะตัดต่อช่วงไหนก็ตัดสมมติว่าเราจะตัดตรงนี้นะครับนี่เราก็ติ๊กไปครับเป็นกรรไกร แล้วก็ มามันก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้ครับนี่ นะครับขีดตัวนี้แล้วก็ delete ไปเลยครับนี่ก็จะหาย ตัวนี้ก็ delete ไปก็จะหายครับนี่ก็คือตรงที่ขาดหายตรงนี้เสียงเงียบไป ก็จะหายแล้วก็ลากเข้ามาครับแล้วก็เริ่มใหม่ก็จะเล่น
กราบเรียนพี่น้องชาวหนองแกที่เคารพ วันที่ สามสิบเอ็ดมกราคม
นี่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถ้าตรงไหนที่นะครับตรงไหนที่เราพูดผิดเราก็จะ
เป็นวัน
ใช้กรรไกรนะครับไป ตัดตรงนั้นออกแล้วก็ลบออกแล้วก็ นะครับขยับ ดึงเข้ามาก็จะต่อเนื่องกันนะครับนี่คือการทำสปอตหาเสียงของดุษฎีโปรโมชั่นกับช่องดุษฎีชาแนลครับท่านใดที่ชมอยู่ก็อย่าลืมครับกดกำลังใจด้วยครับกดติดตามช่องดุษฎีชาแนลครับ กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับ ช่องดุษฎีชาแนลนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ รับชมนะครับหลายๆท่านแล้วก็กดติดตามมาก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราคงจะมาลงต่ออีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็นะครับต้องไปตัดต่อให้เสร็จก่อนเนาะนะครับก็ถ่ายทำให้ท่านได้ดูเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ